หนีบทับกับผมของเราได้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวหนีบแบบนี้ค่ะ เวลาเรามัดผมเสร็จเนาะเราก็ มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆหางม้าน่ะเนาะเราก็หนีบทับไปเลยเนี่ยค่ะ ก็คือหนีบง่ายๆไปเลย พอหนีบปุ๊บมันก็จะกลายเป็นลักษณะที่คุมผมเราแบบนี้นะคะ เป็นงานอย่างดีนะคะเนี่ยคือตัวเส้นผมที่ใช้อ่ะมีความเหมือนผมจริงมากค่ะ คือเนียนแล้วก็สวย เนี่ยค่ะ คือแบบว่าเวลาเราใช้นะคะ เราก็แค่เรามัดผมของเรานะคะ ให้มันเป็นปมเนาะแล้วก็เราก็หนีบทับลงไปเหมือนเราใช้ตัวหนีบอาบน้ำทั่วไปละค่ะ แต่ว่าเราสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรนะเหมือนเหมือนมันดูหัวเราสวยขึ้น แล้วก็ดูแบบมีผมเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะดูเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาว่าผมตัวเองบางไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะคะ นี่เลยเราก็มาใช้ตัวหนีบรุ่นนี้แหละค่ะลูกค้า คือเนี่ยคือจริงๆตัวหนีบเขาจะเป็นแบบนี้ก็เหมือนหนีบทั่วไปแหละค่ะ เพียงแค่เขามาเสริมด้วยผมเข้าไปอีกนะคะ เพื่อเวลาเราไปใช้หนีบกับผมของเราหรืออย่างคนที่แบบว่าอยากจะใส่ชุดไทยเนาะอยากจะเกล้าผมสวยๆอะไรเงี้ยเราก็แค่มัดแล้วก็เราไม่ต้องไปฉีดสเปรย์ฉีดอะไรให้มันแข็งหรือไปดัดทรงดัดอะไรนะคะ เราก็แค่ใช้ตัวหนีบดอกไม้ตัวนี้นะคะ คือหนีบทับไปกับผมของเราแล้วก็ จัดทรงเซตให้มันสวยงามมันก็ใช้ได้แล้วนะคะ ใครอยากได้ก็ทักมานะคะ รุ่นนี้เป็นงานอย่างดีนะคะเนี่ยคือเส้นไหมพลิ้วไหวสวยนะคะ ใช้ง่ายด้วย
นี่เลย ใช้ง่ายแล้วก็ใช้ได้นาน
ด้วย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สวยนะ คือของเราจะ
มีอยู่สองสีนะคะที่เราขายอยู่ตอนนี้ค่ะลูกค้า คือมันจะเป็นสีแบบน้ำตาลแดงนะคะ คือผมที่ไม่เคยทำสีหรือสีโค้กๆอ่ะ เราก็จะใช้เป็นโทนสีน้ำตาลแดงนะคะ หรือว่าคนที่ทำผมสีมะฮอกกานีนะคะเนาะ คือมันเป็นสีสุภาพอะค่ะ เราก็เลยต้องต้องขายเฉพาะสีที่แบบว่าเน้นแบบใช้งานแบบ สวยหรูดูดีอะไรอย่างเงี้ย สีมันไม่แรงเกินไป แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่ใช้ก็จะเป็นแบบคนที่มีปัญหาในเรื่องของผมบางอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แค่หนีบไปเฉยๆ ออกงานออกอะไรก็ มันใช้ง่ายอะค่ะ ใช้ง่ายแล้วก็สะดวกด้วย คือ
สวยนะ สีดำ สีดำ
ก็จะเป็นตัวนี้
ค่ะ เนี่ย คือดอกของเขาก็จะสวย
สวยดี น่ารักดี
มีสีดำ สีน้ำตาล
แดง
ใช้ง่าย เก็บง่ายใช้ง่าย
พกง่าย
คือถ้าเทียบความ
ใหญ่ก็เนี่ยค่ะ เท่า เท่าฝ่ามือพี่ปอเปิ้ลเลยนะเนี่ย คือ
ความความสวย
ของพุ่มความสวยของช่อนี่แบบว่าไม่ต้องพูดถึงเลย คือมันดูแบบเหมาะสมกับหัวของเราอะ ดู balance ดี หัวสง่าเวลาเราใช้อะ
สวยดี ใช้ง่ายปึ๊บใครอยากได้ทักมานะ
ค่ะ